สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ป้ากระป๋องมาวิ่ง MU Charity นะคะ ปีนี้เป็นปีที่ป้ากระป๋องอายุ หกสิบสี่ แล้วค่ะ mission วันนี้นะคะ ก็คือเราจะต้องวิ่งแบบไม่หยุดค่ะเพราะทุกปีที่ผ่านมาเนี่ยวิ่งยังไงก็หยุดแล้วหยุดอีกเหนื่อยมากเลยนะคะ ปีนี้นะคะ ตั้งเป้าไว้ว่าจะต้องทำเวลาให้ได้ดีที่สุด แล้วก็วิ่งแบบไม่หยุดนะคะ เดี๋ยวติดตามชมเนาะว่าป้ากระป๋องจะทำสำเร็จไหมโอเคอันนี้เขาแจกน้ำดื่มและกล้วยนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นจุดแจกต้นไม้ค่ะ มีต้นพิลังกาสา ไม่เคยได้ยินเลย ตรงไหนอันนี้เหรอคะพิลังกาสาเหรอคะ อ๋อ ต้นมันใหญ่ไหมคะน้อง
ประมาณสองถึงสามเมตรอะค่ะเวลา
โอ้แล้วมีดอกไหมอะ มีดอก
มีรากมีสรรพคุณของ
อ๋อเขามีสรรพคุณอยู่ตรงนี้นะคะทุกคน ว้าวไม่เคยได้เห็นเลย และอันนี้เป็นเกมการกุศลค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วทำยังไง โอ้ ยี่สิบบาทใช่ไหมคะ โอเค โอ้ได้ตุ๊กตาด้วยอะไรด้วย ว้าว จากคณะอะไรลูก
พยาบาล
พยาบาล โอเค โอ้หลายอ๋อ โอเค โอเค วิ่งเสร็จแล้วเดี๋ยวมาช่วยนะคะ อ่า โอ้สวยดาวด้วย ค่ะ อันนี้นะคะ เค้กต้นกกค่ะ สวัสดีค่ะ อันนี้เบอร์เกอร์หมูเหรอ อุ้ยน่ากิน อันนี้เนื้อหมูไก่ อ๋อ pineapple อันนี้ฟาร์มเฮาส์นะคะ
โอเคครับ
อันนี้เป็นไอศครีมค่ะทุกคน สลัดโล ว้าว ปลาท่องโกกับเต้าหู้ ค่ะ นี่ก็จะเป็นพวกนมนะคะ
ใช่ครับไม่เป็นทางเดียวกันนะครับ อ่าได้แล้วนะ
กระเพาะปลาค่ะทุกคน
เร็วขึ้นหน่อยป้า
ว้า อันนี้ผัดซีอิ๊ว แล้วก็ผัดไทย สวัสดีค่ะ
เท้าครับต้นเท้าขึ้น
โอ้ นี่อะไรเอ่ยก๋วยเตี๋ยวไก่นะคะก๋วยเตี๋ยวไก่
เยี่ยมมาก
อันนี้เกี๊ยวน้ำค่ะ
โอเคครับเท้าเก้าเก้าอันนี้เริ่มเร็วขึ้น
มีคลุกนะคะอันนี้มีคลุก แล้วนี้อะไรอะลูก
ข้าวเหนียวหมู
อ๋อข้าวเหนียวหมูนะคะทุกคน
สอง
อันนี้ก็จะเป็นนม
อันนี้เราเหมือนจะวิ่งนะครับ
แล้วก็กล้วย
แต่ แต่แล้วกลับมาเลย
แล้วก็น้ำดื่มค่ะ
แต่แล้วกลับเลย
ตอนนี้เขากำลังวอร์มกันอยู่นะคะ ว้าว โซ่โซ่ ค่ะ
ตอนนี้วิ่งไป ห้าจุดสอง กิโลนะคะทุกคนใช้เวลาประมาณ สี่สิบสอง นาทีกว่าๆค่ะ ใกล้จะถึงเส้นชัยแล้วนะคะทุกคนอีกประมาณ สองร้อย เมตรค่ะ ก็เป็นครั้งแรกนะคะที่ป้ากระป๋องทำสำเร็จค่ะ วิ่งโดยที่ไม่หยุดเลยค่ะทุกคนก็ตั้งใจเต็มที่ซ้อมมาเต็มที่นะคะ ใช้เวลาประมาณ สอง เดือนเท่านั้นเองค่ะทุกคน แต่ว่าเนี่ยใกล้จะถึงเส้นชัยแล้ว เราจะ speed ไม่ได้เพราะว่าแบบคือคนเขาก็จะเดินขวางทางนะคะอาจจะต้องขอทางเขานิดนึงค่ะ เร่ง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 ดูนะคะ ดูซิว่าป้ากระป๋องจะถึงเส้นชัยใช้เวลาเท่าไหร่นะคะ แล้วก็มากกว่าปีที่ผ่านมาเยอะขนาดไหนนะคะ ตามกันไปดูเลยค่ะทุกคน
โอเคค่ะทุกคน วันนี้นะคะ Mission Possible ค่ะ วิ่ง ห้าจุดสี่สาม กิโลนะคะ แล้วก็เพชรเฉลี่ย แปดจุดศูนย์แปด ใช้เวลา สี่สิบสี่จุดศูนย์เก้า นาทีค่ะ โอ้โห ทำเวลาได้เยอะมาก เพราะว่าคราวที่แล้วค่ะ ป้ากระป๋องใช้เวลาประมาณ ห้าสิบ กว่านะคะ วิ่งวิ่งเดินเดินโห ครั้งนี้ ก็ต้องขอบคุณนะคะ คนที่เป็นโค้ชให้นั่นคือลูกชายนั่นเอง เขาจัดตารางวิ่งค่ะ แล้วก็ทำได้สำเร็จด้วยการเออแข่งกับตัวเองนะคะ วิ่งโดยไม่หยุดค่ะทุกคนวันนี้โอ้ดีใจมากแล้วทำเวลาได้ดีนะคะ ก็ชนะใจตัวเองได้แล้วค่ะทุกคนสุดยอดค่ะ สำหรับคนอายุ หกสิบสี่ นะคะทำได้สำเร็จค่ะทุกคน